สวัสดีค่ะ ปังจริงไม่จกตา top five อันดับแรกตกเป็นของลิซ่าทั้งหมด คลิปนี้มาส่องแฮชแท็กที่ได้รับความนิยมสูงสุด มีคนทวิตเตอร์มากที่สุดโดยไอดอล K-pop ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา บอกเลยว่าทรงอิทธิพลจริงๆ สำหรับลิซ่าแบล็คพิงค์ล่าสุดวันที่ สิบแปด กรกฎาคมเวลา หกนาฬิกาสิบสอง นาที มีการอัปเดตรายงานจาก แอค แอล เอส เอ็ม Trends เผยถึง top five อันดับแรกแฮชแท็กที่มีความนิยมสูงสุด มีคนทวิตเตอร์มากที่สุดโดยไอดอล K-pop ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ซึ่งปรากฏว่าทั้ง ห้า อันดับตกเป็นของลิซ่าทั้งหมด โดยอันดับที่ หนึ่ง คือ แฮชแท็ก LisaXCeline มียอดทวิตมากกว่า หกจุดสี่สี่ ล้านทวิต อันดับ สอง แฮชแท็ก LisaXCeline พี เอฟ ดับเบิลยู ยี่สิบสอง มียอดทวิต ห้าจุดหกหก ล้าน อันดับ สาม แฮชแท็ก วาย จี Let Lisa Do Her Work มียอดทวิต ห้าจุดหกศูนย์ ล้านทวิต อันดับที่ สี่ แฮชแท็ก The Lalisa Day ยอดทวิตถึง ห้าจุดห้า ล้าน และอันดับสุดท้าย อันดับที่ ห้า LALISA HUMAN CELINE มียอดทวิต ห้าจุดสองแปด ล้าน ทำให้ลิซ่ายืนหนึ่งยึด ห้า อันดับแรกไว้ทั้งหมด โดยไม่แบ่งพื้นที่ให้ใครเลย และนี่ก็เป็น top five อันดับแฮชแท็กที่มีคนทวิตมากที่สุด โดยไอดอล K-pop ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์มาให้ดูได้ฟังกันนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ